วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องที่สองนะคะ เรื่องเสียงรอบตัวเรานะคะ เสียงรอบตัวเรามีอะไรบ้าง เราได้ยินเสียงอะไรบ้างคะรอบตัวเรา ตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องเรียนเราได้ยินเสียงพูดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเสียงนะคะเราไม่ พูดนะอาจจะมีเสียงรถเสียง สัตว์ร้องเสียงนกร้องนี่คือเสียงรอบๆตัวเรานะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ วันนี้ว่าทำไมถึง เกิดเสียงเสียงเกิดจากอะไรนะคะ ไปดูสไลด์นะคะ นักเรียนเห็นสไลด์ของคุณครูไหมคะ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เห็น
เก่งมาก
เห็นค่ะ
เห็น
ตอนที่สไลด์นะคะยังไม่ต้องเปิดหนังสือก่อนนะคะ ดูที่สไลด์ก่อนนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องเสียงรอบตัวเราค่ะ คำถามเด็กคนนี้สงสัยว่า เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงมีเสียงและ เราได้ยินเสียงได้อย่างไรนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะ
เคยค่ะ
ค่ะ
สงสัยว่า
เคยค่ะ
ขึ้นได้อย่างไรทำไมเวลาเราพูดถึงออกเสียงนะคะ หรือว่าใครไม่เคยสงสัยนะคะ นี่คือ การเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ จะต้องมี การตั้งคำถามนะคะ เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรมาดูค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเกิดเสียงและทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ เสียงคืออะไร เสียงเป็นพลังงานที่เราสามารถรับรู้ได้โดยผ่านการฟังนะคะ เราใช้หูฟังเสียง เรารับรู้เสียงจากการฟังนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ช่วงที่เรากำลังพูดนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าลำคอของเราจะสั่น นะคะ เวลาเราพูดให้เราลองเอามือจับที่แตะที่ลำคอของเราจะรู้สึกว่าที่ลำคอของเราเนี่ยจะสั่นนะคะ เพราะว่าการสั่นทำให้เกิดเสียงนะคะยังไม่ถึงขั้นตอนนะตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของการเกิดเสียง เสียงกระดิ่ง เสียงกระดิ่งเกิดจากการ สั่นนะคะการสั่นสะเทือนของตัวกระดิ่งพอเราจับกระดิ่งปุ๊บเราสั่นกระดิ่งทำให้เกิดเสียงกระดิ่งเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปเสียงกรอง เสียงกรองเกิดขึ้นจากที่ผิวหน้าของกรองนะคะ เกิดการสั่นสะเทือนเนื่องจากการที่เราตีกรอง พอตีกรองปุ๊บหน้ากรองจะเกิดการสั่นสะเทือนทำให้เราได้ยินเสียงกรองนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 124ค่ะ ในหนังสือของนักเรียนนะคะดูในหน้าที่124ควบคู่กันไปนะคะ เจอไหมคะหน้าที่124
เจอค่ะ
เจอแล้วนะคะเรามาดูเสียงค่ะเสียงต่างๆนะคะเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรมาดูเสียงที่หนึ่ง เห็นรถไฟไหมคะ รถไฟ กำลัง
เห็น
รถไฟวิ่งอยู่แบบนี้เกิดเสียงไหมคะ
ค่ะ เกิดเสียงค่ะ
นี่เราเคยผ่านนะคะผ่านสถานีรถไฟผ่านถนนที่ ทางที่รถไฟตัดผ่านก็จะ ได้ยินเสียงรถไฟนะคะนั่นก็คือการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะต่อไปข้อที่สองเรายังไม่ทำก่อนนะคะเราดูภาพก่อนนะคะ ข้อที่สอง เรากอดตุ๊กตามีเสียงไหมคะ
มีค่ะ
เราเอาตุ๊กตาหมีมากอดมีเสียงไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เรา กอดไหม
ไม่มีค่ะ
นี่คือ เราจะมาพร้อมกันค่ะดูนะคะมีทั้งหมด9ภาพนะคะจากเข้าเสียงนะเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันทีละข้อโดยให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะคะมาดูข้อแรกรถไฟกำลังวิ่งอยู่นะคะเกิดเสียงไหมคะ
เสียง
เกิดเสียง
เกิด
ค่ะ
เสียงค่ะ
ลงไปในวงกลมเลยค่ะเกิดเสียงเนื่องจากว่าเมื่อรถไฟ
ปุ๊บ
เคลื่อนที่ก็จะมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นทำให้เราได้ยินเสียงรถไฟนะคะ ที่สองกอดตุ๊กตาหมีเรากอดเอาตุ๊กตาหมีมากอด
เปิดเสียงไหมเปิดเสียงไม่ ต้อง
ไม่มีเสียงค่ะ
เสียงครับ
เกิดเสียงค่ะไม่มีเสียงค่ะ
เตือน
ไม่มีเสียงค่ะ
ไม่มีนะคะหนูไม่ต้องกาข้อไหนมีให้หนูกานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะทีนี้นะคะฟังแล้วทำอย่างเดียวโดยไม่ต้องตอบนะคะต่อไปในข้อที่3บนถนนมีรถยนต์วิ่งเต็มหมดเลยตรงนี้มีเสียงไหมถ้ามีก็
มีค่ะ
ไม่ต้อง
มีค่ะ
เดี๋ยวกาเดี๋ยวกาเดี๋ยว
สี่ นะคะ เอาน้ำใส่ไว้ในแก้ว น้ำใส่ในแก้วมีการสั่นไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่
ค่ะ
สะเทือนเกิดขึ้นนั่นก็คือไม่มีเสียงนะคะ ตีกลองนะคะตีกลองอยู่คุณครูบอกแล้วว่าเมื่อเราตีกลอง จะเกิดการสั่นสะเทือน
มีเสียงค่ะ
มีเสียง
มีเสียง
ไม่ด้วย
กล่องดินสอวางไว้เฉย
ไม่มีเสียงค่ะ
ๆจากว่าเราวางวัตถุชิ้นนั้นไว้ และไม่มีการสั่นสะเทือนแต่ คุณครูถามว่าแต่เมื่อเราหยิบกล่องดินสอขึ้นแล้ว กดวางลงไปที่โต๊ะนะคะ วางลงไปที่โต๊ะดัง
ดังค่ะ
นะคะ
ดัง
มีเสียงค่ะ
มีเสียง
ไปข้อที่7ตอนนี้พนักงานกำลังประชุมอยู่ มีการพูดเกิดขึ้นมีเสียงไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะ
ดอกไม้ภาพ ไม้อยู่ในสวนสวยๆเลย ไม่
ไม่มีเสียงค่ะ
เสียง ว่ามีการสะเทือนของวัตถุนั่นเองนะคะต่อไปภาพ สายฟ้าร้อง
มีเสียงค่ะ
มีเสียงค่ะ
แต่มีเสียงฟ้าร้องนะคะทีนี้
เสียงไม่ชัดค่ะ
แหล่ง
โรงเรียนต้อง
นะ ไปมีข้อที่1นะคะข้อที่3ข้อที่5ข้อที่7และข้อที่9นะคะที่มีเสียงเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการทดลองกันนะคะ
หนึ่งสามารถจะป้าลูกว่าโก๊กระบอก บอกเขาถูกว่าตา
ถ้าเวลาพูดสื่อสารครูให้ทุกคนเอามือเนี่ย จับที่ลำคอของตนเองนะคะจับที่ลำคอของตนเองแล้วเราพูดอะไรก็ได้ไม่ต้องเปิดไมค์นะคะเราพูดอะไรก็ได้แล้วเอามือแตะที่ลำคอนะคะ ลองดูนะคะเอามือแตะที่ลำคอของตนเองข้างหน้าค่ะ ดูนะคะประมาณนี้แตะแบบคุณครูเลยค่ะ แบบนี้แล้วเราก็พูดอะไรก็ได้หรือใครจะร้องเพลงก็ได้สังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ เดี๋ยวครูถามรายคนนะคะ โชกุนอยู่ตรงหน้าคุณครูพอดีเลยโชกุนจับที่ลำคอแล้วนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างลูก รู้สึกยังไงคะ
สั่นสะเทือนครับ
รู้สึกว่าเส้นเสียงที่ลำคอของเราเกิดการสั่นใช่ไหมคะคุณลนิดสั่นไหมคะ
สั่นค่ะ
นี่คือการเกิดเสียงนะคะ การเกิดเสียงจะต้องมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นถึงจะมีเสียงนะคะ การที่เรา
คะ
นะคะ การที่
คุณครูคะ
เส้นเสียงบริเวณลำคอของเราจะเกิดการสั่นสะเทือนทำให้มีเสียงออกมานะคะ มีอะไรคะเกวลิน
เฉลยใหม่ได้ไหมคะ
อยู่ข้างหน้าจอแล้วค่ะ
ค่ะ
เห็นครับ เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เห็นนะคะ ทีนี้คุณครูให้หนูทดลองเอามือแตะที่ลำคอของตนเองก่อนนะคะ
ค่ะ
ฟังตามขั้นตอน เสร็จแล้วใครจะพูดอะไรหรือจะร้องเพลงก็ได้ แล้วสังเกตว่าที่ลำคอของหนูมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เกวลินทำหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะผลอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
สั่นค่ะ
การที่
สั่นค่ะ
พูดนะคะทำให้เส้นเสียงที่ลำคอของเราเกิดการสั่น
สั่นค่ะ
เมื่อสั่นแล้วเราจะได้ยินเสียงนั่นก็คือเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีการสั่นล่ะ ถ้าเราไม่พูดทุกคนไม่ต้องพูดและเอามือแตะที่ลำคอของตัวเองไว้ ไม่ต้องพูดนะคะ เป็นยังไงคะ สั่นไหมคะ
ไม่สั่นค่ะ
ไม่สั่นค่ะ
โอเคนะคะอันนี้คือการทดลองของเรานะคะ เอามือที่ลำคอแล้วพูดจะเกิดการสั่นสะเทือนบริเวณเส้นเสียงที่ลำคอ แต่เมื่อไหร่เราแตะแล้วแต่เราไม่พูดการสั่นสะเทือนไม่เกิดขึ้นทำให้ไม่เกิดเสียงนะคะ สรุปได้ว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ เปิดหน้าต่อไปทดลองไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทดลองข้อเดียวพอวันนี้ หน้าที่126จากการทดลองเมื่อกี้
ครูครับไม่เห็นสไลด์ของครูครับ ครูครับผมก็ไม่เห็นสไลด์ของครูครับ
ไว้ก่อนนะคะ เห็นสไลด์ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เรามา ตอบคำถามกันก่อนจากการทดลองเมื่อกี้
เห็นแล้ว
นะคะ ฟังคำถามดูที่หน้าจอคำถามชวนคิด นั่นหมายความว่าให้นักเรียนคิดตาม คุณครูถามว่าข้อที่หนึ่งเสียงเกิดจาก ครูถามรายบุคคลดีกว่า ถามสิริวัลค่ะ เสียงเกิดจากอะไรคะ
สั่นสะเทือนค่ะ
อีกสักคนหนึ่งกัญญาพัฒน์ค่ะเสียงเกิดจากอะไรคะ คำตอบคือเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะการที่เราพูดเส้นเสียงบริเวณลำคอของเราก็จะสั่น นะคะเสียงกรองเกิดจากผิวหน้ากรองสั่นสะเทือนนะคะเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองนะคะต่อไปคำถามข้อที่2วัตถุที่ทำให้เกิดเสียงได้เราเรียกว่า ใครตอบได้บ้างคะ ตอบข้อนี้บ้าง
แหล่งกำหนดเสียงค่ะ
เก่งมากค่ะวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงได้เราเรียกว่า
หานเขาเลยลูกอันนะเขาเขียนในตัวสีแดง
ค่ะ เสียงค่ะ
ก็มีสองข้อที่เราจะต้องจำและทำความเข้าใจนะคะข้อที่หนึ่งจะต้องรู้ว่าเสียงเกิดจากอะไรซึ่งเราก็ได้ตอบไปแล้วว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ และวัตถุที่ทำให้เสียงที่ทำให้เกิดเสียงเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ การที่เราพูด นะคะ เส้นเสียงบริเวณลำคอของเราก็จะสั่นและตัวเราก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะต่อไปในหน้าที่126เราจะมาสรุปผลการทดลองเมื่อกี้
ทำยังไง
หน้า126ของตัวเองค่ะ เห็นสไลด์ไหมคะ
เห็นค่ะ
มา
ค่ะ
ที่
เห็น
สไลด์ของครูพร้อมด้วย
ผมไม่เห็นครับ
หนังสือ จากการทดลองเมื่อกี้ดูข้างบนที่เป็นตารางนะคะตั้งใจฟังนะคะ ข้อที่
ยังไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นครับ
รอนะคะ เห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็น ครับ ค่ะ
เห็นดีครับ
ไม่เห็นทีรอ
ยังไม่เห็นครับ
เออเดี๋ยวตาหนูทำอยู่
ใครเห็น
เห็น แล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
แล้วนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาดู
เห็นแล้วค่ะ
เมื่อกี้เราทดลองไปแค่1ข้อนะคะ ข้อที่2ใช้ไม้บรรทัดกดเราไม่ได้ทดลองเพราะบางคนบอกว่าไม่มีไม้บรรทัดนะคะ แต่จากการทดลองข้อที่1ก็สามารถตอบคำถามข้อที่2ได้นะคะเพราะเราทราบแล้วว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ข้อที่1ใช้มือแตะลำคอด้านหน้าขณะพูดขณะกำลังพูดนะคะมี2ช่องนะคะ สั่นสะเทือนและไม่สั่นสะเทือนขณะที่เราพูดสั่นไม่สั่นคะ
สั่นสั่นค่ะ
เราทำเครื่องหมายค่ะ ขีดถูกเลยค่ะ ในช่องคำว่าสั่นสะเทือน
สั่นค่ะ
ต่อไปขณะหยุดพูดสั่นไหมคะ เราแตะที่ลำคอแต่เราไม่พูด
ไม่สั่นค่ะ
ไม่สั่นครับ
ไม่สั่น
นะคะ
ไม่สั่นค่ะ
การสั่นแล้วมีเสียงเกิดขึ้นไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขณะพูดสั่นสะเทือนมีเสียงเกิดขึ้น ติ๊กต่อไปเลยนะคะ แต่เมื่อไรหยุดพูดไม่สั่นเมื่อไม่สั่นก็จะไม่มีเสียง ค่ะ
แล้วค่ะ
ไปข้อที่สองใช้มือกดไม้บรรทัด กดไม้บรรทัดแล้วปล่อย เรากดไม้บรรทัดแล้วเราปล่อยไม้บรรทัดจะสั่นนะคะแล้วตกลงไปกับพื้นมีเสียงไหมคะ
มีเสียงครับ
มีเสียงค่ะ
มีเสียงค่ะ
มีเสียง
ถูกไปเลยค่ะ
ค่ะ
เสียงนะคะเกิดการสั่นสะเทือนและมีเสียง
ค่ะ
ต่อไป ไม่กดไม้บรรทัดเอาไม้บรรทัดวางไว้บนโต๊ะเฉยๆไม่ทำอะไร นะคะมีเสียงไหมคะวางไม้บรรทัดไว้บนโต๊ะไม่ทำอะไร
เสียงครับ
มีไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่ะ ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
หนูก็ทำไปเลยค่ะติ๊กไปได้เลย เมื่อ
เสร็จแล้วค่ะ
ทดลองเสร็จแล้วนะคะต่อไปจะมาสรุปผลจากกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ ดูหน้าที่เป็นรูปดินสอค่ะสรุปผล
คุณครูครับตามไม่ตามครับ คุณครูครับตามไม่ตาม
น้องบูมครับสไลด์ขึ้นหน้าจอแล้วลูก
ครับ
สั่น
สรุปผลการทดลอง จากกิจกรรมเมื่อกี้น้องฟังนะคะเมื่อติ๊กเสร็จแล้วจากการทำกิจกรรมพบว่าขณะพูดลำคอเราจะเป็นอย่างไรขณะพูด
อ่านค่ะ
สั่นแล้วมีเสียงค่ะ
เก่งมากค่ะซีฟู้ดลำคอของเราจะสั่นและมีเสียงพูด ตอนนี้ไก่ขันก็เข้ามาในห้องเรียนของเราแล้วนะคะ เสียงไก่เสียงนกเยอะแยะเลยปิดไมค์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะและเมื่อกดไม้บรรทัดไม้บรรทัดจะ เป็นยังไงคะ
สั่นและมีเสียงเกิดขึ้นค่ะ
เก่งมากค่ะสั่นและมีเสียงเกิดขึ้น เมื่อกี้นะคะขณะพูดลำคอจะสั่นและมีเสียงพูดเมื่อกดไม้บรรทัดไม้บรรทัดจะสั่นและมีเสียงเกิดขึ้นดังนั้นสรุปได้ว่าเสียงเกิดจากใครจะตอบคุณครูได้บ้างเสียงเกิดจากอะไรคะ
เทือนของวัตถุค่ะ
การสะเทือนของวัตถุค่ะ
เสียงเกิดจาก การสั่นสะเทือนของวัตถุ
วัตถุ
ถ้าไม่สั่นก็ไม่มีเสียงนะคะ ข้อสุดท้าย วัตถุที่เกิดการสั่นสะเทือนแล้วเกิดเสียงได้เราเรียกว่า
แหล่งกำเนิดเสียงค่ะคุณครู
เก่งมากเลยค่ะ ตอบได้ทุกคำถามเลย เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ใครเสร็จแล้วกดสติกเกอร์เลยค่ะเสร็จแล้วกดสติกเกอร์ขึ้นมา
หนูยังไม่เสร็จค่ะคุณครู
เสร็จก็ทำต่อค่ะ ใครเสร็จแล้วกดสติกเกอร์ให้คุณครูเลยค่ะ ซีฟู้ด เสร็จไหมคะ
เสร็จค่ะแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่ทุกคนเสร็จนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของเสียงรอบตัวเรานะคะ เราเรียนแค่หนึ่งเรื่องนั่นก็สี่เครื่องก็คือการเกิดเสียงและทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง เดี๋ยวจะมาสรุปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำถามนะคะถามว่าเสียงเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เรารับรู้ได้โดยผ่านอะไรคะ ผ่านอะไรคะ
แหล่งกำเนิดเสียงค่ะ
ผ่านอะไรคะเสียงเรารับรู้เสียงจากอะไร
กำเนิดเสียงค่ะ
อะไรคะ
การสั่นสะเทือนค่ะ
เรารับรู้เสียงได้อย่างไร เรารับรู้ผ่านการฟังใช่ไหมคะ เรารับรู้ได้ผ่านการฟังเพราะเสียงเราต้องใช้การฟังนะคะ ต่อไปเสียงเกิดจากการ
สั่นสะเทือนครับ
สะเทือนของวัตถุนะ
สั่นสะเทือนค่ะ
เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ถ้าไม่มีการสั่นเกิดขึ้น เราได้ยินเสียงไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
สรุปได้ว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ ต่อไปนะคะ วัตถุที่เกิดการสั่นและมีเสียงเกิดขึ้นเราเรียกว่าอะไรคะ
แหล่งกำเนิดเสียงค่ะ
กำเนิดเสียง
แหล่งกำเนิดเสียงค่ะ
ของเสียงนะคะ เราก็เรียนรู้แล้วว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ และวัตถุที่มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนะคะสองข้อวันนี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยบ้างคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ทันไหมคะวันนี้สองหน้าทันไหมคะ
มีครับ
ทันค่ะ
จากวันนี้นะคะเราจะเรียนแค่การเกิดเสียงและแหล่งกำเนิดเสียงนะคะเอาไว้คาบหน้าเราก็จะมาต่อกันเรื่องต่อไปนะคะ
เอา
แล้วข้อสองมีเปล่า
ไม่ได้เขียนโอ้ย
นะคะ มีข้อสงสัยอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้หนู ไป
เขียนถาม เขียนในที่เขียน
นะคะ
คุณครูอย่าลืมส่งคลิปย้อนหลัง
ครูครับทำไมเสียงติดขัดครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ไก่สระ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย